โบรถคันนี้ทะเบียนหนึ่งพันสวยดี
แล้วลูก
ร้อนไหม สิบสี่นาที เรามาถึงตรงนี้ละวงเวียนพระรามห้าละถ้าเรามุดอุโมงค์ไปก็ไปได้แต่มันติดตรงนี้ป่ะ รถมันติดนะ เออแต่ก็ดีนะใส่เสื้อมาเนี่ยดีดีที่ใส่เสื้อมาเนี่ย ตอนแรกออกมาจากบ้านเหมือนไม่มีแดดเลยเนาะ ให้ดูกดสลับกล้องไม่ได้โอ้โหเต็มหน้า ไม่ได้แล้วสลับกล้องไม่ได้สลับเห็นเต็มหน้าเลย โอ้ตรงนี้มีสะพาน ไม่ฉันไม่อยากให้ใครมาเหยียบหัวฉันอ๋อ เขาบอกว่าคนที่ เวลาสักยงสักยันต์อะไรเงี้ยเวลาถ้าจะข้ามสะพานอ่ะ ห้ามอ้าปากห้ามพูดอะไรอย่างงี้เหมือนแบบให้อุดทวารทวารไว้ เพราะเวลามีอะไรแบบ มาข้ามผ่านหัวเราไปอย่างเงี้ยมันจะได้แบบ ไม่ไม่เป็นแบบของไม่เสื่อมอะไรเงี้ยมันเป็นความเชื่อนะเห็นเขาพูดกัน <laughs> ไม่รู้จริงหรือเปล่า ก็เขาแบบห้ามลอดอะไรนะห้ามลอด กล้วยต้นกล้วย ที่ไม้ไม้ไม้ค้ำกล้วยเห็นไหม โหรถติดมากเลยว่ะโบ เราต้อง เราต้องตรงเนาะ ถ้ารอดตรงนี้ไปได้ก็ได้
แต่ละคร ละครปานปลาแล้วเหรอวะ
รัตนาธิเบศร แล้วถ้าเรารอดเมื่อกี้มาได้เราก็ไปได้เรื่อยๆไฟแดงอีก คนชอบเลขเบิ้ลนะเห็นไหมรถเลขเบิ้ลเพียบ เฮ้ยไฟเสียปะน่ะ ติดไฟแดงเพื่อนเดี๋ยวคนหยุดก่อนนะจะได้ไม่ไม่เปลืองทรัพยากรพื้นที่ ติดมาเกือบหนึ่งนาทีอ่ะ โอ้ยไหว้สวยไหว้สวยโอ้ขายอะไรอ่ะพวงมาลัยเหรอยาคูโอ้ไหว้สวยมาก เรารอดไปได้ปะได้เนาะ อู้เขาขยับให้วะ โอ้ใส่ชุดนักเรียนด้วยเหรอเอานักเรียนเหรอนะ
ยาก
อะไรนะ
ตอบยาก
ตอบยากว่านักเรียนหรือเปล่าใส่ชุดนักเรียนนะ นี่เก้าแปดเก้าเก้า อ่ะไม่ต้องหยุดละสิบเจ็ดวิรอความด้วยกันเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปทางนี้ ไปทางนี้ ฮะ อะไรนะโบ
เออ เสิร์ฟลง
ก็รถจะออกอยู่แล้ว ให้เขามีภูมิต้านทานแดดบ้าง